สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยวิชาคณิตศาสตร์ห้องเรียนออนแอร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญญ์จากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงจำนวนเชิงซ้อนตอนที่ 3 เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงจำนวนเชิงซ้อนกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู บทประยุกต์นะครับของจำนวนเชิงซ้อนเกี่ยวกับเรขาคณิตกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเรามีจุดนะครับ3จุดนะที่เป็นจุดในระนาบเชิงซ้อนนะครับ เราจะพิจารณาว่า เงื่อนไขจำเป็นและเพียงพออะไรนะครับที่จะทำให้สามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับก็คือด้าน ทั้ง3นะครับมีความยาวเท่ากันนะครับ แล้วก็มุมภายในเท่ากับ 60 องศาทุกมุมนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนเงื่อนไขในรูปของพีชคณิตนะครับ ซึ่งเกี่ยวพันกับ Z1 Z2 Z3 นั่นเองนะแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดู สิ่งที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับ จำนวนเชิงซ้อนก่อนนะครับพูดง่ายถ้าเกิดผมมีสามเหลี่ยม2รูปนะครับ นะสามเหลี่ยม2รูปนะ Z1 Z2 นะครับ Z3 ครับแล้วก็สามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งนะครับ W1 W2 นะครับ W3 นะอันนี้ก็คือเรียงในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ การที่ คราวที่แล้วนะครับเรารู้ว่าเวลาเราเอาจำนวนเชิงซ้อนมาคูณกันนะมันก็เป็นการนำมุมของจำนวนเชิงซ้อนนะครับมาบวกกันแต่ถ้าเอามาหารกันก็นำมุมของจำนวนเชิงซ้อนมาลบกันนะครับทีนี้ถ้าเราดูนะครับ เวกเตอร์นะครับจำนวนเชิงซ้อนมองเป็นเวกเตอร์ได้ก็เป็นเวกเตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ z3 ลบ z1 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ z2 ลบ z1 ครับ นะ สิ่งที่เราพิจารณาก็คือเราจะรู้มุมระหว่างเวกเตอร์2เวกเตอร์นี้อย่างไรนะครับซึ่งก็ทำได้ไม่ยากนะครับโดยการหามุมของจำนวนเชิงซ้อนตัวนี้ก่อนนะครับมุมของเวกเตอร์ตัวนี้ z3 ลบ z1 นะครับแล้วก็หามุมของเวกเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็เอามุม2มุมมาลบกันนะครับแต่ว่ามุม2มุมมาลบกันมันสามารถหามาจากการเอาจำนวนเชิงซ้อน2ตัว มาหารกันนะครับเพราะฉะนั้น z3 ถ้าเราเอา z3 ลบ z1 นะครับหารด้วย z2 ลบ z1 นะครับ มุมของจำนวนเชิงซ้อนตัวนี้นะครับเขียนเป็นมุมตัวนี้ก็ได้หรือว่าเราจะอาจจะใช้ สัญลักษณ์ของ argument ก็ได้นะครับมุมของตัวนี้ก็จะเป็นมุมนี้นะครับทำนองเดียวกันนะครับมุมของสามเหลี่ยมรูปนี้ที่เป็น w1 w2 w3 นะครับ ก็เกิดจากมุมของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ w3 ลบ w1 นะครับแล้วก็ส่วนด้วย W2 ลบ W1 นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับ มุม 2 มุมนี้นะถ้ามุม 2 มุมนี้เท่ากันนะครับก็คือมุมของจำนวนเชิงซ้อน 2 ตัวนี้ต้องเท่ากัน นะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือเอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคือถ้าเกิดมุมของจำนวนเชิงซ้อน 2 ตัวเท่ากัน มันก็ไม่ได้หมายความว่าจำนวนเชิงซ้อน 2 ตัวจะเท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าจำนวนเชิงซ้อน 2 ตัวมันเท่ากัน นะ มุมมันกับขนาดต้องเท่ากันด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีสมการนะไม่ใช่มุมเท่ากันนะครับกลายเป็นสมการ z3 นะครับลบ z1 ส่วนด้วย z2 ลบ z1 เท่ากับนะครับถ้ามันเท่ากันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้ามันเท่ากันนะครับก็ต่อเมื่อนะครับ1มุมมันเท่ากัน นะครับแล้วก็2นะครับแล้วก็และนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับก็คือขนาดผมใส่ขนาดก็ต้องเท่ากัน นะครับแต่ว่าขนาดของจำนวนเชิงซ้อนเรามีสมบัตินะครับขนาดของผลหารเท่ากับผลหารของจำนวนเชิงซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขนาดเท่ากันนะผมก็เอาผลหารหารนะใช้สมบัตินะครับก็คือขนาดของ z3 ลบ z1 นะครับหารด้วย z2 ลบ z1 นะหารขนาดด้วยของ z2 ลบ z1 ก็ต้องเท่ากับขนาดของ w3 ลบ w1 แล้วก็หารด้วยขนาดของ w2 ลบ w1 นะครับพอผมได้อันนี้ออกมาแล้วก็ ตีความซินะครับว่าความหมายมันคืออะไรขนาดของ z3 นะครับลบ z1 มันก็คือความยาวของด้านสามเหลี่ยมรูปนี้ ขนาดของ z2 ลบ z1 ก็คือความยาวของด้านของสามเหลี่ยมรูปนี้ เหมือนกันนะครับขนาดของ w3 ลบ w1 นะครับก็คือความยาวด้านนี้แล้วก็ขนาดของ w2 ลบ w1 ก็คือความยาวด้านนี้ก็หมายความว่าการที่มันเท่ากันนะครับก็ได้ว่าอัตราส่วนของด้านที่สมในกันย่อมเท่ากันนะครับอัตราส่วนของด้านที่สมในกันของ สองด้านนี้นะครับก็จะเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ เราได้นะครับก็คือ เราได้ด้วยว่านะครับสามเหลี่ยมสองรูปนี้ถ้ามีสมการนี้เกิดขึ้นนะครับมุมที่สมในกันเท่ากัน1มุมแล้วก็ด้านที่สมในกันนะครับ อัตราส่วนของด้านที่สมในกันของด้าน2ด้านนี้นะครับเท่ากันนะครับนี่ก็คือ เงื่อนไขนะครับของการที่สามเหลี่ยม2รูปนี้คล้ายกันนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเรามีสามเหลี่ยม2รูปนะครับมุมเท่ากันนะครับอัตราส่วนของด้านนี้ต่อด้านนี้เป็น2ต่อ1สมมุตินะครับแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมุมก็เท่ากันอัตราส่วนก็เป็น2ต่อ1นะครับเราก็จะได้ว่านะสามเหลี่ยม2รูปนี้นะมันคล้ายกันนั่นเองนะครับสามเหลี่ยม2รูปนี้คล้ายกัน นะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ออกมานะครับ ว่าเงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอนะครับที่จะทำให้สามเหลี่ยม2รูปนี้นะครับคล้ายกันนะครับคล้ายกันก็คือสมการนี้นั่นเอง นะครับนะก็เราแปลงความหมายนะครับจากสามเหลี่ยม2รูปที่คล้ายกันนะครับมาเป็น สมการ พีชคณิตนะครับก็คือเชื่อมโยงเรขาคณิตกับพีชคณิตเข้าด้วยกันนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้นะครับลองดูนะครับก็คือสรุปอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ z นะผมเขียนเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้แล้วกันนะครับสามเหลี่ยมของ z1 z2 z3 นะครับก็คือเริ่มต้นที่ z1 z2 z3 นะครับจะคล้ายกับ นะครับจะคล้ายกับ สามเหลี่ยมนะครับของ w1 นะครับ w2 w3 นะครับก็ต่อเมื่อ นะครับอันนี้คือเงื่อนไขของการที่มันคล้ายกัน นะครับก็ต่อเมื่อ ก็ตามสมการนี้เลยนะครับ z3 ลบ z1 ส่วนด้วย z2 ลบ z1 นะครับเท่ากับ w3 ลบ w1 ส่วนด้วย w2 ลบ w1 นั่นเองนะครับ นะเดี๋ยวเราจะเอา เงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอของสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับมาช่วยในการหา เงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอของสามเหลี่ยมรูปหนึ่งเมื่อไหร่มันจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับทีนี้ก่อนจะมาทำถึงตัวนั้นนะครับเราก็มาดูก่อนว่า มันมีสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ น่าสนใจนะครับหรือว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าที่เราสามารถที่จะหาออกมาได้นะครับเป็นจุด นะครับเป็น coordinate ออกมาได้เลยนะครับหรือว่าเป็นจุดของจำนวนเชิงซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูจุดในวงกลม1หน่วยนะครับจุดในวงกลม1หน่วย ที่ทำให้เกิดจุดบนวงกลมหน่วยแล้วทำให้เกิดสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับถ้าเราสตาร์ทที่จุด1นะครับจุด1ก็คือเหมือนกับ coordinate 1 0ในระนาบ2มิตินั่นเองนะครับก็เป็นจำนวนเชิงซ้อน1นะครับถ้าเกิดผม หมุนนะครับหมุนจุด1ไปเป็นมุม120องศานะครับเป็นมุม120องศา ก็ได้จุดอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นมุม120นะครับแล้วก็หมุนอีก120นะครับ นะไอ้ตัวนี้ก็เหลือ60นะครับ60ถ้าได้อีก120ก็ต้องเป็น60นะครับตัวนี้ก็60นะ งั้นมุมที่เหลือตัวนี้ก็เป็น120นะครับพูดง่ายคือผมแบ่ง วงกลม1หน่วยออกเป็น3ส่วนเท่ากันนะครับนะโดยที่อันนี้จุด1แล้วก็อันนี้ จุดที่2แล้วก็จุดที่3นะเพราะสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมที่ได้ออกมานะครับมันก็จะหน้าตาเป็นสามเหลี่ยมรูปนี้ นะซึ่งมุมนี้120นะครับ นะมุมนี้120อันนี้เป็น รัศมีซึ่งก็คือ1นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะฉะนั้นนี้120แล้วก็มุมที่เหลืออีก60ก็แบ่งเป็น30 30นะครับแล้วสามเหลี่ยมรูปที่เหลือก็เหมือนกันนะครับเท่ากันทุกประการนะตัวนี้ก็30เหมือนกันนะครับ30นะครับอันนี้ก็30เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับมุมภายในทุกมุมเป็นมุม60องศาที่จุดนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ามันคืออะไรนะครับก็ เราสามารถหาได้นะครับมันก็คือ ใช้พิกัดเชิงขั้วนะครับก็คือเขียน z ในรูปของ r cosine theta นะครับบวก i sin theta นะครับซึ่งเราก็จะสามารถหาได้นะครับแต่ว่า ผมเรียกมันว่าโอเมก้าแล้วกันนะครับเรียกมันว่าโอเมก้า นะโอเมก้าเนี่ยก็คือการหมุนจากจุด1ไป120 องศานะครับ จากนั้นก็ต้อง หมุนไปอีก120 องศาถึงจะได้จุดนี้นะแต่ว่าอย่าลืมว่าการหมุนนะครับ เวลาเอามุมมาบวกกันก็คือการคูณกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมมีโอเมก้าอยู่ตรงนี้ผมจะเลื่อนมาหมุนมาให้ได้จุดนี้ก็คือเหมือนกับเอาโอเมก้าคูณไปอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็กลายเป็นโอเมก้ากำลังสอง นะครับซึ่งโอเมก้าก็คือ นะครับ r ก็คือ1นะครับแล้วก็โคไซน์120 องศานะครับบวกกับ i ไซน์120 องศานั่นเอง นะครับก็เรียกแทนว่าโอเมก้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสามเหลี่ยมมุมสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับก็คือ1โอเมก้าแล้วก็โอเมก้ากำลังสองนั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้น สามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับที่เป็นสามเหลี่ยม Z1 Z2 Z3 นะครับมันจะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือมันต้องคล้ายกับ ขออภัยเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ามันต้องคล้ายกับสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งแต่ถ้ามันคล้ายกับสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปนี้แล้วมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับแต่สามเหลี่ยมด้านเท่าที่เราจะจับมาคล้ายกันก็คือตัวที่เรารู้จักหน้าตามันนะครับอย่างดีก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับก็คือสามเหลี่ยม นะครับ1โอเมก้าแล้วก็โอเมก้ากำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะได้เงื่อนไขนะเงื่อนไขของมันก็จะกลายเป็นนะครับตามเงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอที่เราทำมาตรงนี้แล้วนะครับก็คือเอา z3 ลบ z1 นะครับส่วนด้วย z2 ลบ z1 ตัวนี้ต้องเท่ากันนะครับนะก็เอา มันจะคล้ายกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต่อเมื่อนะครับ z3 ลบ z1 นะครับส่วนด้วย z2 ลบ z1 นะต้องเท่ากับนะครับ ตัว z ตัวนี้ก็คือ โอเมก้ากำลังสองลบ1นะครับแล้วก็ส่วนด้วยโอเมก้าลบ1นะครับ นะเพราะฉะนั้น เราต้องมี2ตัวนี้เท่ากันนะแต่ว่า มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับก็คือ จะเห็นว่าโอเมก้าอยู่ตรงนี้นะครับเอาโอเมก้ากำลังสองมันก็จะอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเราโอเมก้าคูณไปอีกทีนึงก็หมุนไปอีก120ก็คือเอาจำนวนเชิงซ้อนคูณกันก็จะกลายเป็นโอเมก้ากำลัง3ก็กลับมาอยู่ที่จุดเดิมนะเพราะฉะนั้นโอเมก้ากำลัง3กลับมาที่จุดเดิมนะครับก็คือกลายเป็น1นั่นเองเพราะเรามีโอเมก้ากำลัง3เท่ากับ1นะครับเราก็ใช้พีชคณิตนะก็แยกเป็นโอเมก้ากำลัง3ลบ1เท่ากับ0ซึ่งก็แยก factor เป็นโอเมก้าลบ1นะครับแล้วก็คูณกับโอเมก้ากำลัง2บวกโอเมก้านะครับแล้วก็บวก1เท่ากับ0แต่โอเมก้าไม่เท่ากับ1แน่นอนนะครับเพราะว่าโอเมก้ามันอยู่จุดนี้นะครับเป็นการหมุน1ไปยัง120องศานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเงื่อนไขทางพีชคณิตว่าโอเมก้ากำลัง2บวกโอเมก้าบวก1เท่ากับ0นั่นเอง <coughs> นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เงื่อนไขนี้ด้วย นะครับมันเป็นตัวช่วยเวลาเราคำนวณแต่ก่อนอื่นนะครับเรามีตัวนี้ออกมานะมันก็สามารถ ตัดทอนได้นะครับก็คือแยกเป็นโอเมก้าลบ1คูณกับโอเมก้าบวก1นะครับแล้วก็ส่วนด้วยโอเมก้าลบ1นะครับตัดกันได้นะก็เหลือโอเมก้าบวก1นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเงื่อนไขนะครับก็คือ z3 ลบ z1 นะครับส่วนด้วย z2 ลบ z1 นะครับเท่ากับ โอเมก้าบวก1นะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอที่จะทำให้สามเหลี่ยมตัวนี้เป็นสามเหลี่ยม ด้านเท่านะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่สวยนะครับเพราะว่ามันมีโอเมก้าติดมาอยู่นะครับมันมีโอเมก้าติดมาอยู่เราต้องการให้เหลือแค่ z1 z2 แล้วก็ z3 นะครับนะทีนี้เรามาดูก่อนว่าไอ้สมการเนี่ยมันจะลดรูปเหลืออะไรได้นะครับก็เขียนใหม่นะครับก็คือ z3 ลบ z1 ส่วนด้วย z2 ลบ z1 เท่ากับโอเมก้าบวก1นะครับ เพราะฉะนั้นผมคูณไขว้นะครับคูณไขว้ก็จะกลายเป็น z3 ลบ z1 นะครับเท่ากับโอเมก้าบวก1นะครับคูณกับ z2 ลบ z1 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ กระจายออกมานะครับเป็น z3 ลบ z1 นะครับเท่ากับ อันนี้คูณเข้าไปกลายเป็นโอเมก้า z2 บวก z2 นะครับแล้วก็ลบโอเมก้า z1 นะครับแล้วก็ลบ z1 นะครับ ก็จับอันนี้ z ลบ z1 กับลบ z1 ตัดกันได้ นะครับแล้วผมย้ายมาทางซ้ายมือแล้วกันนะครับก็จะกลายเป็นตัวแรกก็จะเหลือเป็น z3 นะครับอันนี้รวมเทอมได้นะครับเป็น1บวกโอเมก้าคูณกับ z2 ย้ายมาก็กลายเป็นลบ1บวกโอเม กลายเป็น ลบ1ลบโอเมก้านะครับบวกกับลบ1ลบโอเมก้า บวกกับ ลบ1ลบโอเมก้านะครับแล้วก็ z2 นะครับแล้วก็ย้ายบวกโอเมก้า z1 มาทางฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้าย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับเรามีเงื่อนไขนี้อยู่นะครับก็คือโอเมก้ากำลัง2บวกโอเมก้าบวก1เท่ากับ0เพราะฉะนั้นลบ1ลบโอเมก้าก็กลายเป็นโอเมก้ากำลัง2นะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นโอเมก้ากำลัง2ได้เพราะฉะนั้นสมการที่เราได้มานะครับมันก็จะอยู่ในรูปของ z3 นะครับบวกกับโอเมก้ากำลัง2 z2 นะครับแล้วก็บวกกับโอเมก้า z1 เท่ากับ0นั่นเอง นะครับนะเพราะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอที่ทำให้เกิด สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเกิดสามเหลี่ยมด้านเท่าทีนี้ สิ่งที่เราต้องการจะดูต่อนะครับก็คือเราต้องการกำจัดโอเมก้าทิ้งไปนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับเราก็สามารถทำเหมือนเดิมนะครับก็คือสามเหลี่ยม z1 z2 z3 นะครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าก็ต่อเมื่อ มันคล้ายกับตัวนี้นะครับหรือไม่มันก็คล้ายกับตัวนี้ สามเหลี่ยมแทนที่เราจะเอา1โอเมก้าโอเมก้ากำลัง2นะครับเราก็เปลี่ยนเป็น1โอเมก้ากำลัง2แล้วก็โอเมก้าก็ได้นะครับเนื่องจากมันสมมาตรกันนะครับเนื่องจากมันสมมาตรกันคือมันหมุนได้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็เปลี่ยนทิศทางได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยม ด้านเท่านะครับด้านมันเท่ากันเพราะฉะนั้นจุดเรา สามารถที่จะ เปลี่ยนอันดับนะครับของจุดได้นะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นสามเหลี่ยม1แล้วก็โอเมก้ากำลัง2แล้วก็โอเมก้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้นะครับเราก็จะได้สมการอีกสมการหนึ่งนะครับคล้ายๆกันนะก็คือ z3 ลบ z1 ส่วนด้วย z3 ลบ z2 ตัวนี้ก็กลายเป็นนะครับกลายเป็นโอเมก้าลบ1นะครับแล้วก็ส่วนด้วย โอเมก้ากำลัง2ลบ1นะครับซึ่งได้ออกมาก็กลายเป็น1ส่วนโอเมก้าบวก1นะครับ1ส่วนโอเมก้าบวก1ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าแทนที่เราจะ คูณโอเมก้าบวก1ฝั่งนี้ก็มาคูณโอเมก้าบวก1ฝั่งนี้แทนนะครับ มันก็เราน่าจะพอเดาได้นะครับว่าเดี๋ยวมันก็จัดรูปลดทอนเดี๋ยวโอเมก้ากำลัง2กับไอ้เจ้าโอเมก้ามันน่าจะสลับที่กันนะครับเพราะฉะนั้นก็มีเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับก็คือ z3 นะครับบวกกับ โอเมก้ากำลัง2 z2 นะครับก็เปลี่ยนเป็นบวกแค่โอเมก้านะครับตัวนี้ก็เหลือโอเมก้า นะครับแล้วก็บวกกับตัวนี้ก็จะกลายเป็นโอเมก้ากำลัง2 z1 เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอนะครับที่ทำให้สามเหลี่ยม z1 z2 เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับก็คือก็ต่อเมื่อนะครับ สามเหลี่ยมรูปนี้คล้ายกับสามเหลี่ยมรูปนี้หรือไม่ก็ สามเหลี่ยม รูปนี้ นะครับคล้ายกับรูปนี้นะครับคือแน่นอนถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าก็สรุปได้เลยนะครับว่าสามเหลี่ยมรูปนี้ คล้ายกับสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับในทางกลับกัน ถ้าสามเหลี่ยมรูปนี้คล้ายกับสามเหลี่ยมรูปนี้ก็ได้สามเหลี่ยมด้านเท่าหรือสามเหลี่ยมรูปนี้คล้ายกับสามเหลี่ยมรูปนี้ก็ได้สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเพราะฉะนั้น ทั้งไปและกลับก็เป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต่อเมื่อนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม Z1 Z2 Z3 นะครับเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับก็ต่อเมื่อ นะครับเรามี2สมการนี้ก็คือสมการแรก Z3 บวก โอเมก้า Z2 นะครับแล้วก็บวกโอเมก้ากำลัง2 Z1 เท่ากับ0หรือ นะครับหรือ Z3 นะครับบวกกับโอเมก้ากำลัง2 Z2 แล้วก็บวกโอเมก้า Z1 เท่ากับ0นะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเรามี z เท่ากับ0หรือ w เท่ากับ0นะครับตัวนี้ก็จะ imply ว่า z w เท่ากับ0ถูกไหมครับถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็น0คูณกันก็เป็น0ทำนองในการขากลับก็จริงนะครับถ้าเกิด z คูณ w เท่ากับ0ก็จะได้ว่า z เท่ากับ0หรือ w เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นก็ต่อเมื่อเอา2ตัวมาคูณกันเท่ากับ0นะครับก็คือเอา z 3บวก w z 2บวกกับ w กำลัง2 z 1นะครับคูณกับ z 3บวก w กำลัง2 z 2บวกกับ w z 1นะครับเท่ากับ0นะทีนี้เอาตัวนี้2ตัวนี้มาคูณกันลองดูซิว่าคูณกันแล้วได้เท่าไหร่นะครับ z 3บวก w z 2บวก w กำลัง2 z 3นะครับคูณกับ z 3บวก w กำลัง2 z 2นะครับบวกกับ w z 3นะครับลองคูณกันว่าได้เท่าไหร่นะครับก็ ทำทีละตัวเลยนะครับก็อันนี้ก็คือ z 3คูณกับ z 3ก็ได้เป็น z 3กำลัง2นะครับแล้วก็บวกกับ w z 2 z 3นะครับแล้วก็บวกกับ w กำลัง2 z 3กำลัง2นะครับ ตัวต่อมาก็จะกลายเป็นเอาตัวนี้คูณเข้าไปบ้างนะครับก็กลายเป็นบวกกับ w กำลัง2 z 3 z 2นะครับแล้วก็บวกกับ w กำลัง3 z 2กำลัง2นะครับก็หมดแล้วแล้วก็เหลือเทอมสุดท้ายคือเอาตัวนี้คูณเข้าไปบ้างนะครับก็กลายเป็น w z 3กำลัง2นะครับ ก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเอา w อ๋อตัวสุดท้ายนะครับอันนี้ตัวสุดท้าย ตัวนี้ คูณตัวที่2ได้ w กำลัง3โอเคถูกแล้ว w กำลัง3 w กำลัง3 z 2โอเค w กำลัง3 w กำลัง3 z 2กำลัง2อ๋อผมเหลืออีกเทอมหนึ่งนะครับก็คือเอา เทอมนี้นะครับ เอาตัวนี้คูณกับตัวนี้ก็กลายเป็น w กำลัง4นะครับคูณกับ z 2 z 3นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนี้คูณเข้าไปก็เทอมแรกก็กลายเป็น w z 3กำลัง2นะครับแล้วก็บวกกับ w กำลัง2 z 2 z 3นะครับแล้วก็บวกกับ w กำลัง3 z 3กำลัง2นะครับนี่เดี๋ยวดูตัวแรกก่อนที่จะพยายามลดรูปให้ได้นะครับก็คือ เราจะเห็นนะครับ ก็คือ w กำลัง3นะครับ z w กำลัง3ได้1นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เหลือ1นะเพราะเรามีเงื่อนไขนะครับว่าไม่ใช่ w กำลัง3ได้1เสมอนะครับก็คือ เมื่อสักครู่นี้เราได้สมการนี้ออกมานะครับ w กำลัง3เท่ากับ1ท่านั้นจะเจอ w กำลัง3จะได้1นะครับอันนี้ก็ได้1นะครับแล้วก็ w กำลัง3 <coughs> ได้1 W กำลัง3โอเคหมดแล้วนะครับอันนี้ได้1มาทีนี้เรามาดูเทอม Z 2 Z 3นะครับ Z 2 Z 3ก็มีตัวนี้ นะครับมีอีกไหมอันนี้ก็มี Z 2 Z 3อ๋อผมเขียนผิดนะครับ อันนี้ต้องเป็น Z 1นะผมก็ถึงว่าทำไมมันถึงไม่มี Z 1เลยอันนี้ต้องบวก Z 1นะครับขอโทษที ต้องบวก Z 1เดี๋ยวผมคำนวณใหม่เลยแล้วกันนะครับขออภัยนะครับก็คือคำนวณ ตัวนี้ต้องเป็น Z1 นะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็น Z1 อันนี้ก็คือบวกกับ W แล้วก็ Z1 นะครับคูณไปก็เอาเทอมแรกคูณก็เป็น Z กำลัง Z3 กำลัง2นะครับบวกกับ W Z2 Z3 นะครับแล้วก็บวกกับ W กำลัง2 Z1 Z3 นะครับต่อมาตัวนี้คูณบ้างนะครับก็กลายเป็น บวกกับ W กำลัง2 Z2 Z3 นะครับแล้วก็ บวกกับ W กำลัง4 Z2 กำลัง2 W กำลัง3นะครับ Z2 กำลัง2ขอโทษทีนะครับแล้วก็บวกกับ ตัวนี้คูณตัวนี้นะครับก็เป็น W กำลัง4 Z1 Z2 นะครับแล้วก็บวกกับตัวนี้คูณบ้างนะครับก็กลายเป็น W Z1 Z3 นะครับแล้วก็บวกกับ W กำลัง2 Z1 Z2 นะครับแล้วก็ บวกกับ W กำลัง3 Z1 กำลัง2นะครับทีนี้ W กำลัง3ได้1นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้1ตัวนี้ได้1นะครับแล้วก็ W กำลัง3ได้มีหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็ได้1นะเพราะฉะนั้น เรามีเทอมนะครับที่ ทำกันได้นะครับก็คือ Z3 กำลัง2นะครับก็ได้ออกมานะครับมันเทอมที่เหลือนะครับก็อันนี้ Z2 Z3 นะครับอยู่ตัวนี้กลายเป็นบวกกับโอเมก้าบวกกับโอเมก้ากำลัง2คูณ Z2 Z3 นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็หายไปนะครับ โอเมก้ากำลัง2 Z2 Z2 Z3 หายไปแล้ว นะครับ โอเคแล้วก็เหลือโอเมก้ากำลัง2 Z1 Z3 แล้วก็โอเมก้า Z1 Z3 นะครับแล้วก็เทอมนี้กับเทอมนี้นะครับซึ่ง โอเมก้ากำลัง4แต่โอเมก้ากำลัง3ได้1มันตัวนี้ก็เหลือโอเมก้าก็กลายเป็นบวกกับ1บวกโอเมก้านะครับแล้วก็ Z1 Z2 นะครับแต่ว่า1บวกโอเมก้าบวกโอเมก้ากำลัง2เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นติดลบนะครับเป็นลบ1นะครับเพราะฉะนั้นสมการที่ได้คูณออกมาก็จะกลายเป็น z1 กำลัง2บวก z2 กำลัง2บวก z3 กำลัง2ลบ z1 z2 นะครับลบ z 2 z 3นะครับแล้วก็ลบกับ z 3 z 1แล้วก็คูณกันแล้วเป็น0ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือเงื่อนไขนี้เป็น0นะเพราะฉะนั้นก็สรุปได้แล้วนะครับว่าสามเหลี่ยม z1 z2 z3 นะครับจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับก็ต่อเมื่อ นะครับสวยงามเลยก็คือ z1 กำลัง2บวก z2 กำลัง2บวก z3 กำลัง2ลบ z1 z2 ลบ z2 z3 นะครับลบ z3 z1 เท่ากับ0นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนจากเงื่อนไขทางเลขาคณิตเป็นเงื่อนไข พีชคณิตนะครับที่ อยู่ในรูปของ z1 z2 z3 เท่านั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเห็น การประยุกต์นะครับของจำนวนเชิงซ้อนกับเลขาคณิตนะครับเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากนะครับ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับจำนวนเชิงซ้อนในตอนที่ 3 เรามาพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ